สวัสดีค่ะพี่น้องหลังจากที่ไปหาเขียดมาเด้อค่ะ พี่น้องวันนี้สิมาเฮ็ดกินเลยกินวิน เฮ็ดน้ำเงี้ยว
<laughs>
ขนมจีนน้ำเงี้ยวจักสิเฮ็ดเป็นบ่ดอก
เฮ็ดบ่เป็นครับ แต่ว่าเบิ่งใน YouTube อีกคือเก่า
เขาต้มต่างหากว่าแม่นบ่รึจั่งใด
แต่ เพิ่นอันนี้นะเพิ่นเอาไปลวกก่อน ลวกพอสุกแล้วมันมีหลายสูตรแหมบางสูตรก็เอาไปเป็นน้ำซุปเลย
นะ
ต้มเฮ็ดน้ำซุปผมก็สิเฮ็ดสูตรผมนี่ล่ะพี่น้องดัดแปลงเข้าให้มันถูกรสถูกปากบ้านเฮาจั่งซี้นะ อันนี้ผมก็สิถือเอาเป็นน้ำซุปเลยต้มเคี่ยวตีนไก่
เมื่อคืนก็ แกงแค่มั่วๆก็แซ่บไป
ครับอ้าวอันนี้เคี่ยวไว้ก่อนพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดบ่มีผักอันคือเพิ่นคือภาคเหนือ ผักบ่คือกัน เป็นล่ะพี่น้องเอ้ยมาฮอดเรือนก็ มีของฝาก มีของฝากพี่น้องเอามาให้ ตาผมยายโอนี่ บักแตงเราบ่อึดแต่ผักเลยนะนี่เพิ่นเอามาฝากมาให้ ผักมะระขาว โอ้ยลูกมนไปจะไดน้อซักตั้งหลายเทื่อก็เป็นงงๆมาวุ่นอยู่นี่แหละ
หมดกับยาย
เออน่ะจักสินั่งจักสินอน ไปมาไปมาอยู่ หอกก็งง น่ะลงกับเซ่ลงกับเซ่ได้นั่นเซ่ได้นั่น เซ่ อ่ะตั้งกระทะอีกแล้ว อิหยังอีกน้อเนี่ย
ตามคลิปครับ
ตามคลิปนะ
ใช่ต้องผัดเครื่องแกงก่อนผัดเครื่องแกงกับหมูสับก่อน
เครื่องแกงพี่ดาวเพิ่นก็ส่ง มาให้เรียบร้อยเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพริกน้ำเงี้ยว
นี่ครับ ใส่หน่อยใส่หลายนี่
แล้วแต่ปริมาณ
ปริมาณน้ำ
บ่ต้องร้อนย้านมันผง
แม่นครับการผัดเครื่องแกงต้องผัดไฟอ่อน ใส่จักหน่อย
เอานัวๆแหน่เข้มข้น
เนาะ
เขาใส่
พอบ่
น้ำตาลปี๊บบ่
เฮา
พอ
รู้สึกว่าเพิ่นบ่ใส่ดอกความ รสหวานจากน้ำตาลเพิ่นบ่ใส่ แต่ก็แล้วแต่ความชอบดอกพี่น้องมื้อนี้ผมสิดัดแปลงให้เข้ากันกับบ้านหัวนาครับ
<laughs> เอา ก็ว่าตามนั้นเลยค่ะพี่น้อง
เอาสูตรดัดแปลงผมเอง
จั่งไรก็ได้ให้แต่มันสุกแล้วก็ตอนนี้เอา
ครับเฮ็ด
ขัวจังซี่เพราะว่าเฮ็ดดัดแปลงมาใส่บ้านหัวนาเขาว่า
แม่นครับผมเบิ่งในคลิปแล้วบ่ยากพี่น้อง
นะ
สำหรับคนที่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเด้
แม่น
คันได้เบิ่งแล้วบ่ยากแต่ว่าความยากคือ เฮ็ดแบบใดให้มันดัดแปลงกันกับ
ของมันหลาย เว้าถึงอะเครื่องหลายอีหลีของหลาย
ครับแม่นเราต้องดัดแปลงให้ เป็นรสชาติของบ้านเรา
ถูกปาก ให้ถูกปากเรา
แม่นครับ
จั่งใดก็ถูกอยู่แล้วแหละบ่ถูกทะเลินไปฮอดกกหูดอก
หอมแล้ว หมูสับครับ
อีพอตอนอีหลีหมูแฮ่งแต่แพง
ย้ำนะครับ
คันอยากก็อดเอากินเทื่อนี้แหละ
อันนี้นะหมูสับโล185
แม่น
บาท
อีพอ
บ่ทันได้ฮอด200เด้
เฉพาะหมูสับเพราะว่ามันเป็นหมูรวม
ครับ แม่น
แล้วก็คั่วคั่วคนๆ
แม่นครับ
มาเอากระปุ่น โตที่คอยมัดไว้เอามาคอยแน่เขาปุ่นแหงคอยแน่
โอ้ทางพู้นโทรสั่งผัวล่ะ
ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง
อยู่ในข้างในอยู่ข้างใน
แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนหมูสุก
ผัดเขาเอิ้นผัด
เออผัดไปเรื่อยๆโอ้ คันให้สาวเจ้ยเฮ็ดกินสาวเจ้ยคือสิบ่ได้เฮ็ดกินดอกค่ะพี่น้อง
เป็นหยัง
ขี้คร้านมัน
ใส่ยายเลิศติล่ะยายเลิศเลา
หลายโอ้
มัน
ยอันนั้นก็บ่
ยายเลิศ
ปอกแต่หอม
ยายเลิศเลามันคือหยังนี่
ปอกไปแต่หัวหอม
มันง่วงแล้วเฮ็ดอย่างนี้บ่แซ่บบ่ยานบ่ถึกปาก
ตาด้อยนั่นเด้ซั่นตาด้อยก็ดูคือหยังนี่
ตะโดยก็ดูอยู่หากเราอันนี้ เราโอ้ย
เลาบ่อยู่เรือนซื่อๆเดะตาด้อยเลานอน
ไปอยู่เรือนจั่งใดนั่นจักหน่อยเรากำลังเอาถ้วยมา
ผัดหอมผัดหมูสุก
แม่นบ่แม่นก็ต้องแม่นแหละ
แม่นครับแม่น
อุ้ย เอาลงน้ำมาคือเป็นสีแดงๆคืออยู่เด้ล่ะบัดนี้ เออ เออส่งอยู่ เนาะ เป็นรูปเป็นร่างล่ะ พริกพอบ่เอาขัวใส่อีกบ่
บ่พอแล้วครับ
ติ โอ้ ก็เห็นความจริงล่ะ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ตามด้วยดอกงิ้วครับดอกงิ้วนี่ผมบ่แน่ใจเด้อว่าเพิ่นใส่น้อยหรือใส่หลายครับเพิ่นว่า
ดอกงิ้วดอกบักนุ่นบ่ฮึ
คนละงิ้ว
ติ แน่
บ่มึงแบบบ้านเฮากินเมียงน่ะแบบสาวเจยกิน
แต่ว่าอันนี้มันหอมเด้อล่ะ
ไอ้นั่นต้นงิ้วแต่ว่าไอ้นี่ก็ต้นงิ้วคือกันตามที่ผมรู้มานี่คือเพิ่นไปเอาในป่าในเขา
นะ นะ
แม่นครับเอาดอกหล่น
นะ
แล้วก็เด็ดเอาแต่เกสรมาตากแห้งไว้
นะ
ตามที่ผม ได้ยินแว่วๆมาจากหมู่
นะ
จักสิแม่นหรือบ่แม่นดอกต้องให้พี่น้องชาวเหนือตอบครับ อันนี้ผมใส่หลายเกินไปบ่บุแต่ว่า
นี่แหละเป็นผักเป็นหยัง
ผมคิดว่าใส่ก็แซ่บคือกันล่ะ
เวลาใส่มันก็อ่อนนุ่มเวลาได้ยำมันก็กรุบๆกรอบๆดีเลยล่ะ
แม่นครับ แม่น
เพิ่มหยังอีกเนาะบัดนี้
เลือดครับอันนี้ผมใส่เลือดไก่ครับ
ผง
บางสูตรนี่ผมเห็นเพิ่นใส่อันเลือดหมูนำแหมพี่น้อง
แม่น
เลือดสด
นะ
ครับใส่แล้วน้ำ
มันเป็นคล้ายๆน้ำตกเลยนะ
แม่นครับมันสิข้นสีงามเลยแหละ เอา
โอ้ไก่ความจริงเขามาละ
จะมาอันเดียว
ไปหับมาเนี่ยเป็นหยังนั่นโอ้ ไปหับเพื่อนแน่เอาแต่ถ้วยมาก็บ่ไหวเด้อนั่น
อุ้ยตาย
เขาว่าสะพ่อตะโดยบ่ไปหากบหาเขียดหากระปูกับเป็ด
สิไปจะได้
ปด
เฮ้ย
มา
เฮ้ยมาเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งเฮ้ย
มา
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเบิ่งก่อน
มา
จักสิท้ายผู้ใด
เอาเพื่อนก็ไปหับเลย
มามา
อัน วังหันตะโดดไปขุดปูหาปลาขอนนำไปได้เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้แม้แต่ถือกระสอนก็ยังบ่ไหวเด้
เขาแห้งแล้วเด้
ถือกระสอนนี่ก็ไหวน้อยๆ ปะแน่กระสอนก็หลุดออกจากมือ บาวีว่าเหลืออีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับ นี่ครับเพิ่นว่าใส่ ไปเลย
นะ
ครับ
โอ้
ให้ความเปรี้ยวความหวานของมะเขือเทศออก
นะ
แม่นครับผมไปนั่งกินอยู่ร้านนี่ล่ะละหม้อแกงเพิ่นก็มะเขือเทศก็ลอยอองลอง มื้อนี้บ่ได้ใส่อันซี่โครงหมูครับเพราะว่าเราสู้ราคาไม่ไหว
แม่นอยู่
เราเลยใส่แค่หมูสับแล้วก็เลือดไก่
แล้วก็เท้าไก่
ครับ
แซ่บคือเก่าแหละ ปันว่าสุกแล้ว
แล้วหน้าออกอีกแล้ว
ครับ ปรุงรส
สุดยอดพี่น้องนี่ครับผมสิดัดแปลง ให้มันเป็นสูตรรสชาติบ้านผม
อันนี้น้ำตาลมะพร้าวจาก
น้ำตาลมะพร้าว
พี่นุ่ง
แม่นครับของพี่น้องอุ้ยมันขึ้นหนืดแท้เฮ้ย
เรามาฝาก บ่จุ่มลงเนาะจุ่มลง
นะโอ้สิ
เออ
โอเซจ้า
โอ้ย เฮ็ดเป็นอยู่ตัวนี้อ้าย
แม่นครับผมเฮ็ดเป็นย้อน
เป็นตา
YouTube
ตาให้รางวัลพิเศษอีกอยู่ พอละติ
ยังครับ
ไอ้เบิ่งน้ำตาลอันนี้เบิ่ง
เราไม่เก็บมันก็โซ่หมดเลย
เออนี่น้ำตาลมะพร้าว พี่น้องเรามาฝากขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้
น้ำตาลมะพร้าวของแท้
อ
จากช่องสไตล์เจนงครับผม
แม่น
นี่ครับ เป็น
เอาซิมเบิ่งน้ำแล้วก็สีจางๆอยู่
ครับ แล้วก็จะใส่น้ำปลา หนึ่ง
หม้อเบอร์30มั้ง
พ่อครับทำนี่ก่อน
ยังอีก
นี่ครับขาดบ่ได้อีหลีครับ
ใส่แน่แหละเนาะ
หนึ่ง ครับหมอใหญ่จังซี่ก็หนึ่งช้อนโต๊ะพี่น้อง บอกกันตรงๆ
บ่ถึงตอนบ่ถึงสอดโตดอกบ่เต็มซ้ำ
ครับ
มีแต่หล่นจนเหี่ย
<laughs>
แล้วเตรียมพร้อมผู้ มา
เออสวยกูงามนะนางงามเอ้ยนั่นน่ะ
หนึ่ง สองสาม
โอ้แม่นแล้ว
อ่านสวยคู่ไหมสวยกับบ้าน
แม่นบ่แม่นก็ต้องแม่น
แมนครับผมซิมมึงแล้ว
โอซี
รู้สึกว่ารสชาติ work
อ่ะลุยเลยบัดนี้
สุดยอด
อ่ะครบทีมแล้วบัดนี้ ลุย
มาตักหน่อยเลย
เอาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อ
สวัสดีคร
เด็ก
ั
ตาโดยบ่เห็นดอกตาโดยอันนี้
บ
โอ้ยยัง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
มา ตักให้
ตาตาทอง
โอ้ย
สวยงามปานนี้เดียว
เอาตักเอาตามใจชอบเลยครับซิมมึงแล้วพี่น้อง ผมเฮ็ดเป็นคือกัน
แซ่บบ่
ครับ
แล้ว
แต่ ผมคิดว่าดอกงิ้วอาจสิบ่อันนั้นปานใดเพราะว่า
แต่บ่โดน
แซ่บ่โดนครับแซ่น้ำไว้บ่โดน ก็สิ
มาเด้อแพ้ขาดจุดผู้ทุกคนมากินด้วยกันเด้อ
ทั้งผิดทั้งถูกแน่ล่ะครับพี่น้อง ผิดถูกบ้างเพราะว่าไม่เคยทำครับ
แซ่บ ขอบคุณค่ะ
นี่ แต่หน้าตารู้สึกว่าโอเคครับหน้าตา
ตาโดยบ่เอาเท้าเอาแต่เลือด เลือดก็พูนแล้วเลือดหมอหน่อย
อืม
ดอกงิ้วเนี่ยเหรอดอกงิ้ว
หิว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 จิ
ดอกงิ้วผา
ดอกงิ้วเดี๋ยว
ดอกงิ้วป่า
ดอกงิ้วผาบ่
เขาเอิ้นดอกงิ้วป่า
บ่เดี๋ยวแฟนคลับเพิ่นก็สิคอมเมนต์มาบอกคือกันว่า
คิดจังได
ดอกงิ้วไอ้นี่เพิ่นเอามาแต่ไสคิดว่าคนละดอกงิ้วกับงิ้วบ้านเฮา
อยู่บ้านเฮานั่นนี่บ่นุ่น
สิเป็นงิ้วผาละมั้งส่ง
แม่นแม่นงิ้วในป่านั่นแหละ
งิ้วผาคักๆ
ตามที่หมู่ผมเคยเว้าสู่ผมฟังจั่งซี้นะผมเคยได้ยินอยู่
โอ้ยันแม่นงิ้วผาอยู่
แม่นเพิ่นเก็บเพิ่นสิเอาแต่เกสรไปตากแดดไว้
เออเพราะว่าตัวมันสิหน่วยมันสิ
ตอนพักยำบ่แหลกเอาให้
อันนี้
แม่นครับดอกใหญ่ดอกงิ้วนี่ดอกใหญ่แม่น
เออแต่ก็ดอกใหญ่ว่าหน่วยมันใหญ่หน่วยมันสิปานพี่เด้
ให้ตาทองเด้อ
เออ
เพิ่นไปเก็บเอาดอกมันดอกที่มันหล่น
โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ
เออมันหล่นนั่นแหละ
ครับ
แม่น
แม่นบ่พี่น้อง
แซ่บบ่เฒ่าโอ้กินก่อนหมู่เขาเลย
มาเนี่ย หิว
พูนๆ
กินเลยกินเลย
มันเป็นงิ้วผาคักๆแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งอันนี้มันนี่แหม
อยู่ผาคนเป็นหยังบ่แม่นดอก
สอนไหม
เอ้า งิ้วผาบ่เคยเห็นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อือ
ตัวน้ำๆมันแหม งิ้วผาบ่ฮู้
อืม
บ่ฮู้
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
งิ้วผาอันนั้นเขาเอิ้นว่า บักงิ้ว
บ่งิ้วผา
บักงิ้วน้ำ
งิ้วน้ำคน
อืม
ก็สิคิดว่าผมก็คิดว่าแม่นแหละ
อืม แม่นบักงิ้วป่าก็งิ้วตัวนั้นแหละเขาเอิ้นบักงิ้วป่า
แม่นแม่นครับ บางหม้องเพิ่นอาจสิเอิ้นบ่คือกันแต่ว่าตามที่ให้ผมเดาผมว่าแม่น
หาบ้านเฮา งิ้วผา อืมแม่น
เพราะว่าหมู่
นี่เด้อเบิ่งอันนี้มันน่าก็ว่าสิแม่นนี่ๆเบิ่ง
มาได้ยังวะ
คนภาคเหนือเขาเว้าฟังอยู่เอ้า
หิวหิวหิว
ครับน้ำเวลาจับ
สันคอมเมนต์ว่าต้น
ข้าวปุ้น สิขาดแน่แต่อัน
มันเป็นหนามน่ะแม่นเลย
อิหยังล่ะพริกทอดครับพริกแห้งทอด
แล้วก็เมนว่าต้นมันมีหนามน่ะแม่นเลยต้นอยู่บ้านเฮาต้นงิ้วผา
นี่เอา
นะ เอาไว้ให้เขาก็ได้
เล่นเลือดจักหน่อย
เออ
จ้า
ตีนบ่แซ่บ
นะ
แซ่บคือกัน
<laughs> เอามาพี่น้องมาเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ
ขอบคุณครับ
แต่เลือดบ่พอขางโต๊ะเด้อ
เอากับคนข้างๆ
มะเขือเทศแน่มะเขือเทศผมคือบ่ได้เปียงเดียวสองเปียง
กระเทียมมันเปื่อย จ้า ว้าว
แม่น
น่ะ
แม่นแต่เพราะว่ามันเป็นอันนี้ พวกนี้มันต้องแช่ไว้ก่อนที่มันต้องแช่ไว้
เปิด
แม่น
มามา
ต้องแช่ไว้ถึงมื้อคืนก็ว่าได้
แม่นข้ามคืนแช่ข้ามคืน
ของหมู่นี่ แต่ว่าเป็น
ต้องให้มันอ่อน
อืม
เดี๋ยวบ่ดียำบ่ได้เด้
ก็ เฮาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะเดี๋ยวเฮ็ดใหม่
มันบ่ได้จ้ะ
เพราะว่าพริกแกง
ไปเบิ่งพ่อยำขาดเนี่ยบ่
พี่ดาวขาดอยู่
น้ำบ่ขาดเลย
น่ะ
ขาดอยู่แต่เป็นนึบๆแน่นิดนึง
ยายบ่ขาด
นึบๆนิดหน่อย
ยายบ่มีแขวนะมั้ง
เว้ย
คันเปรียบเทียบกับบ้านเฮาส่ำนี้พอดีแซ่บได้ยำ
ยายสิเอาอิหยังมาหยำ
ตัวยำบ่แหลก
แม่น
ยำแหลกแต่บักสีดา
แต่พัก แต่พักให้ยังเตะเขาโก
โอ้พอจะอันนี้เย็นแล้วนี่
พักก็หลาย
อืมก็
ห้อง
ห้องห้อง
ห้อง
มาห้องมาห้อง
น้ำห้อง
ห้อง
ตะโดยซิมึงน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยว
อืม น้ำเงี้ยว
น้ำขนมจีนภาคเหนือก็เป็นอีกแบบหนึ่งภาคอีสานก็เป็นอีกแบบหนึ่งเขาก็สิมีสูตรของเขา
แม่นครับ แม่นครับ
เฉพาะคือกัน
ภาคใต้ก็เป็นอีกแบบนึงภาคใต้ก็คือไตปลา
ภาคใต้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ไตปลานี่ถ้าผู้มักเผ็ดนี่เผ็ดจี๊ดเลย
โคราช ขนมจีนปลาโดก
นะ
สุดยอด นั่น
แซ่บางแล้วบ้านเฮามันสับเป็นผักเนาะ
บ้านหัวหน้าก็
แม่น
รสชาติมันสิจืดๆไปเลย
ขนมจีนสาวเจ้ย
ตำยำนั่น เป็นนุ่มๆเป็นจืดๆไปเลย
อืม
อืม
โดยรวมแล้วก็แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
พี่น้อง
แซ่บเลย
อ่า
เพราะว่าหอมเครื่องแกง
เด้อพี่น้อง ถึงบ่ผัก
โอ้ย ถึงหมดเหลือเยอะ
เขากินขนมจีนเขาให้บ่กินบอกผักหลายๆเลย
นะ
ว่า
กันบอกแอบแอบแอบเอิ้นสู่หูสู่คน
อืม
พี่น้องสู่ผู้สู่คน
หมดเลย
อยู่ประเทศนอกประเทศหน้าสปป.ลาวอยู่ไสมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
มามามาครับมา
ปานนั้นเว้ายายเลิศว่ายายเลิศขายผักให้ข่อย มันฮ้อน
แซ่บบ่ตาท้อง
โอ้
แซ่บบ่ก็เบื่อเนาะ
น้ำเงี้ยวเป็นหยังพี่น้องมัน คือน้ำจะเย็นแท้
ฮ้อนน้ำเลือด
นะ
แต่น้ำเลือดตาโดยจังเย็นเพราะว่าตาโดยเป็นคนเลือดเย็น
นะ
เออ
เลือดเย็น แม่นอยู่ดอก เสื้ออยู่ว่าเลือดเย็นถ้าผู้ใดเลือดร้อนนี่เลือดสิไหลบ่เซาง่าย แม่นครับรู้สึกว่ามื้อนั้นเราอั่น คั่วไก่ ปาดขาเจ้าของ
ปาดคอไก่ปาดเอาขาเจ้าของ
ปาดขาเจ้าของ
เลือดไหลสะสะสะขาเดียว
แม่นครับ มื้อนั้นก็ไปเฮ็ดคอกหมู จั่งใด จั่งว่าเอาค้อนตีตะปูใส่หัวเจ้าของ
เกือบแตกเลย
เคยมีบ่พี่น้องอันนี้เรื่องจริงครับ
ตีพกอีกสิมา
ก็ลาลองเบิ่งซื่อ
คือลุงนาค คือลุงนาคไอ้พี่นอกต้น ตีนี่ก็ตีเอาหัวเจ้าของ
นะ
เออ
สไตล์เดียวกัน
ผ่านพื้นผ่านพื้น
อืมพันพื้นดอนใส่หัวเจ้าของ
ผ่านพื้นเด้งเด้งขึ้นตรง
แต่ด้วยก็คือกันแตกเลือดนี่โอ้ย
โอ้ย
บ่แตกเด้อ
เลือดเย็น
ก็แบบนี้มัน ตักดอกกับนี่ เอาอีกด้วยตาท้อง
ๆอิ่มจ้อย
เอาตอน หืม
อิ่มล่ะ
อืม
แซ่บ
ขอต้องเหน็บแขวกู
แซ่บอยู่
แซ่บเนาะ
ทานอยู่
มื้อเช้านี่คิดยากคิดยากพี่น้อง
ประเภทอันเนี้ย
ครับเฮ็ดน้ำเงี้ยวคิดในใจเฮ็ดจั่งใดน้อ
เป็นจังไดเนาะ
อยากกินกับปุ่นแห้งเด้อนี่
เฮ็ดจั่งใดน้อ
บ่ใส่กะทิบ่น้ำมันมันแล้วแหละ
บ่
มันเขา
พริกแกง
ขัวพริกแกง
อืม
ไป
เยอะเหลือดว่ะ
หล่อไง
อืม
แล้วสมก็สม
กินเข้มจนว่าหวานหวานแล้วก็อุ้ยหวานเว้ยอันนี้แล้วว่ะ
คันว่าชมก็ชมชมน้ำ
อืม
คันว่าหวานก็หวานน้ำเขา
ตกแรงมาจังมาดาเทื่อเดียวจะมาจมเทื่อเดียวตัวกุ้ยดังเนี่ย อิหยัง
อืม สมนะ
หวาน
เออ เออลักษณะ
หวานนั่นแหละนี่ ก็เลยลงมาของดอง
พระเฒ่าอีกเลย
ของดองเรามักในกระปู
นะ
อืม
กระปูนะ
อืม
อืม
เราว่ามีน้ำดู โกงปูแตกปวดปวด
อืม
นี่ไข่แน่เด้อนี่ คันบ่ไข่แน่น้ำตาเพิ่นพาหน่วย เนาะ
อืมแม่
หน่วยงาม
ยำยาง
แล้วพ่อเอาอันนี้บ่ ตอน
ตีนบ่
เว้ย
โอ้
โว้
หานคักแต่ว่า
แห้ง
เอาก็เอาถั่วตาทอง
ก็ผักก่อน
แล้วตีนมาจะท้องนะ
ตีนบ่มาว่า
ตัวอยู่ไกลตัวก็ตักหาเจือ
พอเรากินไปตาแสบนี่บ่สูยาเลือดเด้ มันเราหนวดนี่นะ
แม่น
อืมไม่มี
มีแต่ผักยำยำแซ่บ
ผมบอกแล้วว่าตะโดยอย่าเฝ้ากินเขาอย่าเฝ้ากินเขารอกินพร้อมกัน
อืม
ยืดพร้อมวัน
มันนี่พี่น้อยกินบ่ได้ดิมันนี่น้ำเงี้ยวนี่
ได้เฮือน
กินบ่ได้มันแซ่บโพดแล้วกินบ่ได้
เนื้อคือว่าจ้างเขา มันมา
แน่จะแซ่บ
โอ้ยอีหลีแล้วนี่
หยังอ่ะ
บางอยู่หาคักๆเลยนี่มันขวนมานี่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 
นะ
แม่นผมก็คิดว่าแม่น
ก็โดยค่ายใส่ยังไงยำกินให้หมดเลย
บ่
ผมก็คิดว่าแม่นด้วยกัน
อยู่หา
แบบนี้
เพราะดอกมันใหญ่เด้อยู่ผานี่
ดอกไง
เออมันตัวนี้
แล้วมึงตะเกสรที่ล่ะ
ตัวนี้เขาสิไปเขาเอิ้นว่าหมอยมันนี่นี่ตัวนี้นี่เออ
อันของหวานเฮาวิ่งมาแล้ว
บ่มันคนละอยู่
คนละอย่างกันเลย
อยู่ผามันต้นน้ำน่ะแหมหน่วยมันสิไปกลับกาบแบบ อันนี้นั่น
มันหนาไม่
หน่วยมันสิปุ่ม
นะ
ใหญ่ๆแต่หน่วยอยู่ผา
ดอกงิ้วนี่เป็นสีสมบ่แม่นสีตะโดย
เหลี่ยม
เป็นสีสมนี่เนาะดอกอันนี้
เออเออ
สีสมคล้ายๆดอกจานนั่นแหละ
สีสมมันสีอมสีชมพูนำ
แม่นแม่นครับแม่น ผมคิดว่าดอกงิ้วอันนี้แหละ
นี่ก็ว่าคักเลยเบิ่งเลยเบิ่งเลยเบิ่งขวนมันน่ะนี่ต้นมันบ่แตกกัน
สมาชิกใหม่เขามาแล้วค่ะพี่น้อง ตาพรมกับยายโอ สวัสดีค่ะ กินให้แซ่บๆเด้อคุณตาคุณยาย เป็นจะได้รสชาติน้ำยา
แซ่บแซ่บ
ผักเนื้อแซ่บๆแล้วว่ะ มาทีหลังเอาเลยเอาเต็มที่ ว่า เออ ตาโดยอิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้ว
ก็มีจะบอกไปเนาะ
เออเขาออกไปเบิดล่ะ
อิ่มยังได้แก่เสือกินบ้านมันอิ่มตัว
เอาปูไปหมองเก่ามาเลย
เอาใช้คนกี่วันครับ ช้างบกว่าซ่านี่น้ำบกบ่ บกแน่ มันก็สิบกคือว่านะแต่นี่
เฮ้ยตัวที่เขาลุกออก
บ่ทันได้ไปย่ามสะตาโดยอยู่
ไปหมดเลยครับ
เอาจุ่มน้ำไว้สำใดบ่ได้อัน
กูเลยมาเสีย250อีกเดี๋ยวมาซื้อใหม่โอ้ย
ไอ้บ่ตาพ่อม
กลับกำลังเข่าอย่างเดี๋ยวเอาเองละ
แค่ว่าอุบาทอุบายแล้วก็ไปเก็บเอาอยู่ที่บ้าน
คนมันเล่าอย่างมันก็สิเอาแหละคนบ่เอาเห็นแล้วก็บ่เอา
อาศัยเพราะมันไปนอนอยู่แต่หน้า
มาอยู่แล้วสมาชิกเฮายายหมิวมา
ยังเอากล้วยเอายังไง
น้ำเงี้ยววันนี้น้ำเงี้ยว
เอาไปมีบ่เข้มดอก
อ่ะกินแล้วก็ห่อ
ห่อเลยว่า
เบิ่งที่ล่ะหมอบักย่างใหญ่ๆพี่น้องเหลือซ้ำนี่
ยายกินแล้วก็ห่อไปให้ น้องนั่นเด้อจ้า
ซ้ำนี่แหละแล้วทีมงานแยกย้ายล่ะ
พี่จี้กันใต้แล้วก่อนกันนะเว้ย
สวัสดีค่ะกอบัวมาทีหลังตะพรมก็ไปแล้วอู้แดดดีสั่ง